ป่าสีเหลืองทองผ่องอำไพเลย เดินไปป่าหน้าบ้านก่อนเด้อ จะไปดูอะไรก็ไม่รู้แหละ เดินไปก่อน ไม่รู้จะเจออะไรไปดูก่อนสิ ลองกล้องใหม่สิ ลองโทรศัพท์ใหม่ก่อน <laughs> โอ้ย ใบไม้นี่เยอะเด้อพี่น้อง กวาด เบิ่งแน่เมื่อวานนี่กวาด กวาดเสร็จแล้วมันก็มาห่มมาต้มมาตุ่มมาห่มอีกคือเก่า เพราะอยู่ในป่าเนาะ บ้านอยู่ในป่าก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก็หนีไม่พ้นใบไม้มันก็มาเรื่อยๆนะ โอ้ย นั่นพี่ล่ะ ทีนี้ใช้โทรศัพท์สองเครื่องแล้ว อันหนึ่งไว้ใช้ปกติ โอ้ย แบตหมด มันก็ต้องโทรธุระหาเพื่อนทางบ้านโน่นนี่นั่นเนาะ ครอบครัว แล้วก็หาข้อมูลโน่นนี่นั่น เครื่องเดียว ทั้งอัปโหลดคลิปโน่นนั่นนะโอ๊ยบ่ไหว ชาร์จแบตบ่ไหว <laughs> 3-4 รอบ มันทำทุกอย่างในเครื่องเดียวนะ ก็เลยซื้อเพิ่มอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้มีแบบดีด้วย อัลตร้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ยิบอะไรนี่เลย 24หรือ25นี่แหละ ซัมซุง ให้ทำงานง่ายขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าพ่อใหญ่แกเห็นว่าทั้งทำคลิปทั้งทำอะไรรวมกันหมดเลยเนาะ มันขี้เกียจชาร์จไม่ไหว ก็เลยใช้อีกเครื่องหนึ่งไปเลย ดีเครื่องนี้ใหญ่ด้วยดูสิ ใส่ละหมากอันนั้นว่านัดบ่ได้เอาถุงมาได้บาท เดินมาดูเผื่อจะดูเห็ดว่าสั่น เดินมาดูเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศหน้าบ้าน หนาวหนาวพี่น้อง อากาศหนาวหนาว โอ้ ตาคนนั้นเขาก็ยังไม่ตัดเหรอ ยังไม่ตัดไอ้ข้าวโพดเลยนู่น ถ้าตัดน่าจะโล่งนะ มองเห็นกันหมดเลยนะเนี่ย พื้นนั้นกับพื้นนี้เนี่ย เอ้า ปีนี้คือบ่มีเนาะหมากอันนี้วะ วอลนัทต้นนี้ไปไหนหมดน่ะ อุ้ย คือแปลกแท้ มันบ่หล่นหรือว่า เฮ้ย บ่แม่นนะ ฉันเก็บไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่ได้เก็บต้นนี้น่ะ หรือว่ามันหล่นไปแล้ว หรือจั่งใด ไม่น่าจะใช่ หรือจั่งใด โอ้ แปลก โน่นไปเอาแต่ต้นหน้าบ้านโน่นน่ะ สามสี่เที่ยวแล้ว หลายถังแล้วเนาะ สี่ห้าถังแล้วน่ะ แต่ว่า หน้าบ้านตรงนั้นน่ะ นู่นน่ะ ตรงข้างหน้านู่นน่ะ สี่ห้าต้นตรงนั้นน่ะนะ กินยังไม่หมดเลย เอาไปกองไว้ กองไว้ เดี๋ยวมันก็ฝ่อ มันก็บ่แซ่บพี่น้อง ต้องกิน มันมันอยู่แต่ว่าหั่น บ่ปานใด ข้อยก็สิมากินแบบสดๆ นะ เอาแบบเปลือกยังเหลือง เปลือกยังเขียวอยู่นะ แต่มันสุกแล้วข้างในมันก็แซ่บ มันสิมันดีนะพี่น้อง โอ้ย สีเหลือง สีเหลืองทองผ่องอำไพทั่วป่าเลยหน้าบ้านนี่ หลังบ้านยังพอมีเขียวมั่ง แต่หน้าบ้านดูสิเหลืองไปหมดเลยดูสิ สวยจังเนาะ เหมือนอยู่ในแผ่นดินทองเลย <laughs> ถ้าเป็นทองได้ก็ดีนะเนาะ ใบไม้เป็นทอง คุณนะ โอ้ย สีเหลือง สวยดี คุณนะ หนาวหนาวก็เดินมาดู มันไม่มีเห็ดแต่นะ เห็ดอะไรเนาะ ปีกายนี่เนาะ ช่วงเดือนตุลานี่ มันยังพอมีให้เก็บอยู่นะ เห็ดมันก็มีต่างฤดูเนาะ หน้าฤดูไหน เห็ดชนิดนั้นชนิดนี้ แต่ว่าปีนี้ คือว่าเห็นว่า ฮอดต้นเดือน อันนี้สิสิ้นเดือนแล้วตัวนี่ บ่มี มีอยู่วี่แวว แต่ว่าอันว่าหิมะสิตกนั่น แต่ว่าหั่นบ่คือว่าปีนี้ซุปีน่ะมันหนาวจัดเลยเด้นี่ นี่ก็หนาวเหมือนกัน แต่ว่าไม่จัดจนถึงจะหิมะจะตกอะนะ หิมะแรกนะ ทุกปีมันจะตกทุกปี 8 ปีเรียงกันแล้ว แต่ทีนี้ ปีนี้คือเป็นซี้เนาะ มันก็เริ่มต่าง เริ่มมีความผิดปกติตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว มันตกวันที่ 31 ตุลาพอดี ตุลาพอดี พอดีฉันได้ประมาณเกือบเที่ยงคืนน่ะ ฉันจดบันทึกไว้นะ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า วันนี้ก็วันที่ 27 แล้ว 26 27 แล้ว อ่ะ ยังพอมีเวลาอีก 5-6 วัน ดูสิ สถานการณ์มันจะเป็นยังไง จะได้บันทึกไหม ฉันก็ตั้งตารอซุมื้อ เว้าถึงซุมื้อแหละพี่น้อง เออเนาะ ต้นนี้ก็ใกล้สิพังแล้วตัว ต้นไม้นี่ บ้านฉันมีแต่ต้นไม้ โอ้ โกนจึกเบิกอหย่างน้อนอนอยู่ในหันมึงเด้อ มันนั่น มันโบเบเหรอตัวนี่ รากมันตายแล้วเด้นี่ ดูตรงนั้น โอ้ ตาคนนี้แกทาสี <coughs> แกทาสีบ้านแกใหม่เหรอวะ ดูสิ ตาคนนี้ นี่ ตัวเองยังไม่มีเงินทำรั้วเลยนี่ นี่ตรงนี้นะ จะให้เขาเอาของเก่าเขาออกไปให้หมด เพราะมันติดตรงสีขาวๆนั่นนะ บ้านแกหลังเล็กๆเอง แต่รวยนะพี่น้องรวย เพราะว่า <laughs> แกขายที่ให้ฉันนี่แหละ ไม่ใช่เพื่อนบ้านธรรมดานั่นนะ คนที่เจ้าของที่ขายบ้านให้ฉันนี่แหละ ลูกชายแก ก็ตาคนนี้แหละ ไอ้ตาคนที่ขายนะเขาตาย แต่ว่าตาคนนี้นะเป็นเจ้าของ แกขายให้ฉันสองผืนน่ะ ที่สองผืน ผืนนี้ ผืนผลไม้ก่อนเข้าบ้านฉัน แล้วก็ผืนบ้านฉันไปยันถึงภูเขาน่ะ แกแหละ ขายเอาหมดแล้วนี่ ฉันรับซื้อเอาหมดเลย แฟนฉัน เพราะว่าไม่อยากมีปัญหา เผื่อตอนนี้เราดีกัน เผื่ออนาคตเป็นยังไงเราไม่รู้ ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเอาเลย แล้วทีนี้แกก็เหลือไว้แค่ ตาคนนี้ก็เหลือแค่บ้านแกนะ แยกออกผืนของแกนะเป็นแค่บ้าน ประมาณงานหนึ่งนี่แหละมั้ง หรือไม่ถึงงานด้วยซ้ำ นอกนั้นก็เป็นของฉันหมด ไอ้สองผืน มันมีสามผืนไง แกขายไปสอง ขายให้ฉันสอง ก็คงจะรวยหรอกมั้ง ขายได้นะ พ่อใหญ่นี่ แก่แล้วพี่น้อง สองคนนะ ผัวเมีย แต่แกก็มารยาทดีดอกฝรั่งเนาะ เฮาก็บอกว่าถ้าอยากได้ต้นไม้ต้นใดก็มาเอาได้ แกก็บ่กล้าขอดอก แต่เฮาก็สั่งคนตัด พอตัดแล้ว ทั้งตัดเองด้วย ถ้าตัดแล้วเราทำเป็นฟืนเป็นหยังให้เขาพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้ อยากให้แกมาเอาออกให้นะ อยากให้แกแบบเอาไปใช้งานนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟืนเนาะ คนแถวนี้เขาก็ใช้ฟืนกันนะ เราใส่แก๊สใส่ไฟฟ้าเอา ทำความร้อนความอุ่น อุ้ย อันนี้ต้นอันห่านี่แหละ ต้นน้ำหนามนี่ ข้อยก็สิอันนั้นกัน โอ้ คือแปนดีแท้บาดนี้ เพราะว่ามันแปนกับพวกไอ้นั่นเด้ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้กวางเกิงมันมากิน กวางมันมาย่าง เลาะนี่เป็นไม้ แตกระแหงหมดนี่ เห็ดเกิดดีคือหยังเด้หม่องนี้ ข่อยย่ำจนว่า <laughs> นี่สวนผลไม้ข่อยพี่น้อง นี่ บ่มีหยัง มีแต่สวนแต่ว่าบ่มีผลไม้ปลูกแล้ว แต่ทีนี้พวกกวางมันมาเหยียบย่ำไง